YuzuBux มีบริการ gift game pass map ต่างๆในเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็น arise crossover Blox Fruits และแบบสุดฮิตอื่นๆอีกหลาย map และยังมีบริการเติม Robux แท้และ Robux แบบกลุ่ม สามารถเข้าไปเติมได้ที่หน้าเว็บ yuzubux.com ร้านเปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย ส่วนลิงก์เพจเนี่ยเดี๋ยวพี่ปักไว้ให้ในใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับ map arise crossover นะครับก็สำหรับ Arise part นี้นะพี่ต้องบอกเลยว่าอยู่ในช่วงไม่มีคลิปจะลงนะน้องชาย <laughs> คือตอนนี้อะไรมันตันไปหมดเลยนะครับพี่ก็ฟาร์มทุกอย่างเนี่ยจนตันแล้วนะไม่มีอะไรจะลงนะครับพี่ก็เลยจะมารีวิว ID ของพี่นะครับที่เล่นมามากกว่า 1 ปีนะน้องชายเล่นตั้งแต่ช่วงแบบว่าเกมเปิดให้ทดสอบเลยต้องใช้คำว่า tester เลยนะครับพี่ได้มีโอกาสเนี่ยได้ไป test เกมนี้นะแล้วก็ได้เล่นจนถึงปัจจุบันนะครับก็เวลาผ่านมาเนี่ยน่าจะประมาณปีหนึ่งแล้วทุกคนน่าจะประมาณปีหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ID ของพี่เนี่ยที่เล่นมา 1 ปีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปชมคลิปก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวพี่พาทุกคนเนี่ยไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างเนาะก็อย่างแรกเลยนะทุกคนเดี๋ยวพี่พาทุกคนเนี่ยมาดูที่ช่องพี่ก่อนนะครับตอนแรกเนี่ยพี่ทำเป็นเกี่ยวกับพวก map Fisch อยู่ใช่ไหมถ้าใครติดตามพี่ตั้งแต่ช่วงแรกๆนะน่าจะรู้จักนะครับแล้วก็มี map หนึ่งที่ชื่อเจ้าตัว arise crossover เนี่ยทำการเปิดตัวนะครับเป็นเปิดตัวตอนนั้นอ่ะเป็น beta test นะเขาก็หาผู้เล่นเนี่ยไป test ระบบเขาอยู่นะครับพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้ลองเข้าไป test เนาะแต่ว่าตอนที่พี่อัดคลิปเนี่ยทุกคนจะเห็นนะครับว่ามัน 10 เดือนที่แล้วเนาะก็อันนี้จะเป็นคลิปแรกเลยนะถ้าพี่จะไม่ผิดเป็นคลิปแรกที่เล่นเกี่ยวกับ arise crossover ที่เล่นลงช่องเลยนะครับก็เป็นการสอนเล่นแบบพื้นฐานนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ UI ก่อนนี่เดี๋ยวพี่พาทุกคนมาดูในเรื่องของ UI เกมตอนนั้นก่อนนะครับเป็นไงอันนี้พี่บอกเลยนะว่า UI เกมตอนที่พี่เล่นตอนนี้มันมีการปรับมาแล้วนะจากตอน tester เนี่ยไม่ใช่แบบนี้นะครับ <laughs> ตอน test เนี่ยแย่กว่านี้อีกนะอันนี้คือปรับมาตอนเป็น beta แล้วนะสังเกตมุมซ้ายก็ล่างก็ได้นะเนี่ยที่คลิปพี่อัดอยู่นะครับตอนนี้ยังเป็นทดสอบ beta อยู่เลยนะพี่บอกเลยว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่แบบ ฮิตมากๆนะสำหรับเกมอะไรนะครับหลังจากคลิปนั้นมาพี่ก็ทำการเล่นไปเรื่อยๆนะสังเกตว่าพี่ยังลงเจ้าตัว map Fisch อยู่เลยนะสลับกันไปนะครับนี่แล้วก็มาลงแบบจริงจังเลยจะเป็น dungeon ครั้งแรกนะครับที่เป็นดันมดมาเนาะอันนี้จะเป็นอีเวนต์แรกเลยนะของเกมพี่จำได้เลยครับช่วงนั้นสนุกมาก ราชามดแล้วก็จาก rank SS ใช่ไหมพี่จำได้ว่ามันมี rank G เข้ามาเป็นครั้งแรกในเกมเลยพี่หามด rank G เนี่ย 3-4 วันครับยังกว่าจะได้ <laughs> โคตรทรมานอันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการเล่น map arise crossover ของพี่นะอันนี้พี่ก็จะให้ดูตั้งแต่พื้นฐานนะเผื่อบางคนเนี่ยเพิ่งมาติดตามพี่เนาะอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าพี่ทำอะไรมาก่อนเนาะก็สำหรับ ID 1 ปีของพี่นะครับอันแรกเลยเนี่ยที่พี่อยากนำเสนอมากๆเลยตอนนั้นที่พี่หาแบบหาหนักๆเลยนะตอนเข้ามาเล่นช่วงแรกจะเป็นเจ้าตัวสัตว์ขี่ครับสัตว์ขี่ที่พี่หาตอนนั้นจะเป็นเจ้าตัวมังกรตัวนี้ไม่รู้ว่าใครเคยตามมันหรือเปล่านะนี่เจ้าตัวนี้เลยนะครับที่เป็นระดับ epic นะน่าจะเป็นตัวแรกของเกมเลยครับนี่ ตอนนั้นเนี่ยมันต้องรอเวลาให้เจ้าตัวสัตว์ขี่เกิดนะนี่เลย เป็นไงมังกรตัวนี้แหละที่พวกพี่ตามหาช่วงต้นเกมนะพี่บอกเลยว่าเป็นตัวที่แบบว่าบินไวที่สุดแล้วในเกมนะครับตอนนั้น <laughs> โคตรโหดแล้วก็ตอนนั้นที่ตามหานะมันจะมีข้อความขึ้นเนาะว่าจิ้งหรีดได้เกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันยังมีหรือเปล่านะยังมีอยู่ยังมีอยู่นี่ไงไอ้ข้อความตรงนี้เลยนะครับนี่ยังมีอยู่นะพี่นึกว่ามันเอาออกไปแล้วนะครับก็ไม่ได้ตามหามานานมากแล้วสำหรับสัตว์ขี่ส่วนน้องที่เพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยพี่มั่นใจแทบจะ 100% เลยว่าไม่มีใครตามหาแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีแจกเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ขี่สัตว์นู่นนี่นั่นเนาะก็ประมาณนั้นแหละอันนี้ก็จะเป็นตัวแรกๆเลยนะครับที่ตามหาเนาะในเกมตอนนั้นมีสัตว์ขี่เนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดนะมีประมาณ4ตัวเองมั้งแล้วในส่วนของตัวที่วิ่งบนพื้นนะที่พี่จำได้นะครับก็จะมีพวกหมูไปนี่หมูหมานี่ที่เป็นช่วงแรกๆเลยนะครับนี่ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเท่นะตอนที่พี่เข้ามาเล่นแรกๆนี่เท่เลยเจ้าหมูตัวนี้หมูอูดหมูอูด <laughs> โคตรเด็ด โอเคอันนี้ก็จะเป็นในโซนของเจ้าตัวสัตว์ขี่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะก็ผ่านไปแล้วในเรื่องของตัวสัตว์ขี่พี่ก็จะไปไวๆหน่อยนะครับแล้วก็พูดถึงอีเวนต์แรกเนาะพี่ก็ได้พูดไปแล้วแหละว่ามันก็คืออีเวนต์มดนะครับใครเล่นทันอีเวนต์มดไหมสามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะส่วนตัวพี่เนี่ยพี่คิดว่าอีเวนต์เนี้ยสนุกมากนะตอนแรกนะครับผมเพราะว่าในตัวเกมเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ rank E ใช่ไหมสกัดเงาสามารถสกัดได้ rank E จนถึงตอนนั้นนะสูงสุดคือ rank S ถ้าเราจะทำ rank SS เนี่ยต้องเอา rank S ทั้งหมด6ตัวนะครับไปรวมเพื่อที่จะได้ rank SS เนาะซึ่งตอนนั้นมันทำยากมากถ้าใครเล่นทันนะจะรู้ว่ามันทำโคตรยากนะครับ rank SS ช่วงนั้นเนาะแล้วก็มันมีอีเวนต์ใหม่ที่ชื่อเจ้าตัวนี้ครับ <laughs> raid มด raid มดเพิ่มเข้ามาเนี่ยพี่บอกเลยว่ามันมี rank ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็คือ rank G ครับอุ้ยมด rank G ตอนนั้นเนี่ยพี่บอกเลยว่าใครมีโคตรขี้แอค <laughs> แอคสุดๆไปเลยนะมด rank G พี่เนี่ยทำการตามหามดตัวนี้นะทุกคนเชื่อปะประมาณ 3-4 วันนะครับตามหากับเพื่อนของพี่เนาะช่วงนั้นเพื่อนก็เล่นเยอะนะไม่ว่าจะเป็นพี่ชายแล้วก็เพื่อนนะครับ3วันเต็มๆครับแล้วก็4วันด้วยซ้ำมั้งถ้าพี่จะไม่ผิดนะไม่ว่าจะการ AFK แล้วก็การมาตีแบบเนี้ยซ้ำๆนะครับผมได้ rank G ตัวแรกพี่โคตรดีใจครับ <laughs> โคตรดีใจเลยตอนนั้นนะก็จะเป็นช่วง moment ที่แบบสนุกนะครับสำหรับอีเวนต์มดพี่จำได้เลยนะถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยก็อยากให้เกมบูมบูมเหมือนเดิมนะอันนี้สนุกมากนะครับอันนี้จะเป็นอีเวนต์แรกนะน้องชายที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็อันต่อไปครับน้องชายนี่ยังจำตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับมันคือเมืองอะไรเอ่ยนี่ เมืองเจ้าตัว Black Clover นะก็จะเป็นเมืองแรกนะครับในเกมที่ถูกอัปเดตเข้ามาเนาะช่วงนั้นที่เกมเปิดนะครับจะมีประมาณ4เมืองนะก็จะมี Leveling City ป่ะนารูโตะครับ One Piece แล้วก็บีทเทพมรณะเนาะประมาณนั้นแหละแล้วก็เมืองแรกที่ถูกเพิ่มเข้ามาเลยนะครับในการอัปเดตแรกก็คือเจ้าตัวเมืองนี้แหละ นี่เลยนะครับจากเรื่อง Black Clover นะทุกคนอันนี้จะเป็นเมืองแรกเลยที่พี่จำได้นะอันนี้ยังจำได้อยู่นะครับผมแล้วก็เรามาดูในส่วนต่อไปของพี่นะครับอ่ะมาดูในเรื่องของ skin ดีกว่าเนาะอันนี้จะเป็น skin เงาที่พี่มีทั้งหมดนะคือพี่เป็นสายสะสมนะทุกคนพี่บอกเลยว่าพี่จะมีทุกอันนะครับพี่บอกให้นะอันนี้ก็จะเป็น skin ต่างๆนะครับที่พี่มีในเกมเดี๋ยวพี่พาดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับที่มัน rare ๆคือ skin ใหม่ๆเนี่ยน้องชายน่าจะมีกันทุกคนแล้วแหละพี่ว่าเพราะว่ามัน อยู่ในตัวของ bundle เนาะที่ให้ซื้อนะครับ อันนี้จะเป็น skin ใหม่ๆเนาะเดี๋ยวพี่พาไปดู skin เก่าๆดีกว่า ที่มันเคยเอามาขายนะครับไอ้ซองจินอูนี่นับว่าเก่าปะเออซองจินอูรุ่นแรกครับที่ชื่อว่าโมนาดนะ อันนี้พี่ก็ว่าเก่าพอสมควรนะ ถ้าใครมีก็เท่นะไอ้ skin นี้ นี่ไง ถ้าพูดถึง skin rare ต้องตัวนี้เลยครับ มดนะครับ skin มด อันนี้โคตร rare นะช่วงแรกเนี่ยนี่ถ้าใครมีเนี่ยพี่บอกเลยว่าผู้เล่นระดับนู่น tier god เลยนะ โอเค อันนี้ก็ในส่วนของ skin เงานะครับที่มีเนาะแล้วก็เรามาดูในส่วนของ skin ดาบกันดีกว่าน้องชาย skin ดาบเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่อง rare เลยต้องเคียวอยู่แล้วครับผมใครมีเคียวเนี่ยพี่บอกเลยว่าเป็นผู้เล่นช่วงแรกแน่นอนครับโอ้ยเคียวพี่ไปไหนวะ เดี๋ยวหาเคียวก่อน เคียวตัวนี้เคียวตัวนี้นี่เลย คือตอนแรกเนี่ยมันจะมีโซน AFK เพิ่มเข้ามาใช่ไหมครับเคียวตัวนี้จะเป็น skin แรกในโซน AFK นะที่พี่จำได้นะครับเคียวอันนี้เลยเป็นอันแรกครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาในโซน AFK พร้อมกับเจ้าตัวสัตว์บกนะครับพี่จำได้ดีครับก็คือช้างแมมมอสที่เป็นร่างเงานะอ่ะเดี๋ยวพี่ขี่ให้ดูเลย นี่อ่ะสองอันนี้ครับนี่ถูกเพิ่มเข้ามาในโซน AFK ครั้งแรกเลย ไม่ว่าจะเป็นเคียวแล้วก็เจ้าตัวช้างแมมมอสนะ <laughs> เออก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับถ้าเป็นผู้เล่นยุคเก่าเนี่ยมันสวยดีนะเนี่ยดูดิช้างก็ไม่น่าเกลียดนะน้องชายคือแบบมันดีเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนของเจ้าตัว relic นะครับซึ่ง relic ถูกเพิ่มเข้ามาช่วงแรกๆเนี่ยน่าจะเป็นอัปเดตที่4นะเออถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับอัปเดตประมาณอัปเดต4นะก็จะมีการเพิ่ม relic เข้ามาครั้งแรกเลยนะพี่ก็เคยทำคลิปสรุปให้อยู่นะครับในเรื่องของ relic ก็คร่าวๆ relic ก็ประมาณนี้นะบางอันพี่ก็ลบไปนะบางอันก็เก็บไว้นะครับคือพี่ไม่ชอบอะไรที่ให้มันเยอะๆน้องชายพี่ก็เลยลบไปนะครับนี่อันไหนที่ไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้อัปเกรดเลยนะ พี่จะอัพเฉพาะช่วงที่แบบอันที่ได้ใช้นะนี่ก็ประมาณนี้ครับ relic บางอันก็มีบางอันก็ไม่มีนะ อันนี้ก็จะเป็น relic ที่มีทั้งหมดในเกมนะครับของพี่เนาะที่พี่หาไว้นะครับประมาณนี้แล้วกันแดมมีใครจำเกาะนี้ได้บ้างครับ นี่ติดหูติดตาหลายๆคนเลยนะสำหรับเกาะนี้ ใครที่เล่นทันเนี่ยพี่บอกเลยว่ารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันคืออะไรมันก็คือเกาะโจโจ้ครับ beta ดาบครั้งแรกในเกม <laughs> สำหรับเกาะนี้ ช่วงที่ดาบเป็น beta เนี่ยพี่บอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวมดเนี่ยที่เป็น rank G ใช่ไหมตอนนั้นคือตกอับไปเลยนะคือเงาเนี่ยสู้ไม่ได้เลยครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีพวกแบบว่า stat พวกนี้นะไม่ได้มีspeed ระยะเพิ่มอะไรพวกนี้นะครับก็คืออันไหนที่ damage แรงก็แรงไปเลยครับช่วงแรกๆเนาะอย่างดาบที่พี่ได้บอกไปเนาะก็คือเจ้าตัวเคียวตัวนี้แหละ ช่วงนั้นเนี่ย OP มากๆ แล้วก็มันอยู่ในช่วงที่แบบเกมเนี่ยมีการเพิ่ม rank เข้ามาใหม่นะครับ ตอนนั้นพี่จำได้ว่าจะมีเพิ่มเข้ามา2 rank ปะจาก rank G เนี่ยจะเป็น rank N แล้วก็ N บวกครับเออพี่จำได้อยู่นะช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ในการผ่าน rank เนี่ยไม่มีใครสามารถผ่านได้เลย ต้องใช้คำว่าไม่มีใครสามารถผ่าน rank ได้เลยนะครับ จนกระทั่งมีคนใช้ดาบแล้วก็ไปผ่านนะ แล้วก็ผ่านได้ มันก็เลยเป็นที่ลือกันนะครับว่าดาบแรงมากๆตอนนั้น พี่ก็ทำตามเขานะ <laughs> ก็มันเป็น meta แรกๆเลยทุกคนที่ดาบเนี่ยมีผลกับเกมนะครับ ก็จะเป็นเกาะนี้เลยหลายๆ คนเนี่ยน่าจะจำขึ้นใจนะสำหรับเกาะนี้นะครับผม แล้วก็ต่อไปครับเดี๋ยวพี่พาทุกคนเนี่ยมาดูในส่วนของฉายาดีกว่าเนาะซึ่งฉายาลับในเกมตอนนี้นะครับเหมือนจะมีประมาณ 4 อันนะทุกคนก็เริ่มตั้งแต่เจ้าตัว Summer Monarch นะครับ อันนี้จะเป็นช่วงอีเวนต์ summer ที่เข้ามาแรกๆนะเราต้องเก็บของให้ครบนะครับ อันที่2เนี่ยจะเป็น Halloween Monarch นะน้องชายจะเป็นตัวนี้แล้วก็อันล่าสุดเนี่ยจะเป็น2อันนี้นะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นฉายาที่พี่รวบรวมมาทั้งหมดนะครับก็มีหลายอันที่พี่ยังไม่ไปลงเลยนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวปราสาทอสูรใช่ไหม เจ้าตัวทะเลทรายก็ยังไม่ไปลงนะครับก็ดองไว้อยู่นะค่อยไปลงทีเดียวเพราะว่าที่พี่ได้ไปหาข้อมูลมาต่อให้ลงไปเนี่ย มันก็ยังไม่ได้ใช้ครับต้องใช้คำว่ายังไม่ได้ใช้เนาะพี่ก็เลยยังไม่ลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉายาหลักๆที่พี่มีเนาะก็เก็บตั้งแต่ช่วงต้นๆแล้วแหละจนปัจจุบันนะครับก็มีประมาณนี้แล้วก็ในส่วนต่อไปที่ถูกอัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นระบบกิลเนาะอันนี้พี่จำได้เลยว่าช่วงแรกๆเนี่ยนะครับผมพี่ต้องย้ำก่อนอย่างนี้นะช่วงแรกพี่ยังไม่ใช่ยศ CC ของเกมนะพี่เนี่ยก็ฟาร์มเหมือนกันกับน้องชายเลยนะครับฟาร์มแบบว่าไม่ว่าจะเป็นพวกอ่ะเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างอย่างเช่นพวก game pass อย่างเงี้ย พี่ก็ฟาร์มหาตั๋วเพื่อที่จะมาซื้อ game pass เหมือนกันนะครับช่วงแรกเนี่ยมันจะมี game pass ประมาณ4อันใช่ไหมก็จะมีเนี่ยพวก auto attack ใช่ไหมครับถ้าพี่จะไม่ผิดนะติดตั้งเอาได้3ตัวเนาะสกัดเพชรอัตโนมัติถ้าพี่จะไม่ผิดนะครับทำลายอัตโนมัติเนาะแล้วก็คูณ2 drop อันนี้มีในช่วงแรกอยู่แล้วนะครับ auto click อันนี้ก็มีในช่วงแรกคูณ2 gem อันนี้ก็ช่วงแรกครับคูณ2เงินก็ช่วงแรกเหมือนกันนะครับนี่ของพวกนี้นะพี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงแรกพี่ก็ฟาร์มเหมือนน้องชายทุกคนเลยนะครับไม่มียศ CC นะก็คือฟาร์มซื้อเหมือนกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของกิลเนี่ยเราต้องฟาร์มหาโทเค็นนะ โทเค็นเนี่ยไม่รู้ว่าพี่มีหรือเปล่านะเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนนะครับมันจะเป็นโทเค็นกิลนี่ตัวนี้ ต้องใช้10โทเค็นนะพี่จำได้ว่าโทเค็นหนึ่งเนี่ยมันแลกประมาณ500ป่ะ500ตั๋วในการแลกหรือเปล่าวะ พี่จำไม่ได้แล้วมันนานแล้วครับก็ฟาร์มจนถึง10นะพี่ถึงมาสร้างกิลได้นะครับก็มีประมาณนี้เลยครับสำหรับ ID ของพี่ที่เล่นมาปีกว่าเนาะใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของพี่เนี่ยสามารถย้อนเข้าไปดูในช่องได้นะครับนี่ในช่องเนี่ยก็มีคลิปเก่าๆมากมายเลยครับที่พี่เล่นตั้งแต่ช่วงแรกๆเนาะใครอยากได้แบบว่าอรรถรสในการเล่นช่วงแรกๆนะอยากเห็นนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นี่เลย พี่ก็เล่นไว้หลายอย่างมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นการสอนหาสัตว์ขี่นะครับการสร้างกิลสรุปอัปเดต meta ดาบอะไรพวกนี้สอนหานู่นนี่นั่นนะครับห้างเงาที่เก่งที่สุดใน map ตอนนั้นนะ นี่ก็สามารถดูได้นะครับปราสาท dungeon เพิ่มเข้ามาครั้งแรกนะนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะนี่พี่บอกเลยว่าโคตรโหดแล้วก็ถามว่าพี่จะเล่นเกมอื่นไหมคือส่วนตัวพี่นะน้องชายพี่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับพี่เนี่ยเป็นคนชอบเล่นเกมเนี่ยแบบว่าฟาร์มนะครับฟาร์มนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็สอนทำนู่นนี่นั่นนะครับจะให้พี่ไปเล่นแบบแนวเกมที่มันเล่นสนุกสนานนะอันนั้นพี่ทำไม่ค่อยเป็นอันนี้พี่ต้องบอกเลยนะครับส่วนตัวพี่ทำไม่ค่อยเป็นอย่างยกตัวอย่างเนาะ Steal a Brainrot อย่างเงี้ยคือมันไม่มีอะไรให้สอนนะครับมันเป็นเกมแนวเล่นสนุกสนุกใช่ไหมแนวขโมยกันตีนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปในการเล่นมา1ปีกว่านะครับสำหรับ ID พี่ก็ย้ำอีกรอบนึงว่าเล่นตั้งแต่เกม test เลยนะ <laughs> คือยังไม่เปิด beta ด้วยซ้ำนะครับตั้งแต่เกมเนี่ยเปิดให้ test เลยนะก็มีเล่นมาถึงปัจจุบันนะครับยังไม่เลิกเล่นเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากอย่างที่พี่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วไม่มีคลิปจะลง <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยแล้วเราเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย